สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 7 ไอคอนสยามนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ได้มาก็ประมาณสัก 3 อาทิตย์แล้วนะครับผม นี้ทุกคนล่าสุดนะวันนี้วันที่ 8 มิถุนายนปี 2568 นะครับผม ภาพบรรยากาศล่าสุดนะสวย ตอนนี้ เวลา 5 โมง เกือบจะ 6 โมงเลยนะครับผม นะก็คือแบบเป็นบรรยากาศที่ดีทุกคนดูแบบ เราแบบมองดูตึกราบ้านช่องต่างๆเห็นแบบแจ่มมากทุกคนเพราะว่า มันไม่มีฝุ่นนะทุกคนนะ ดูอย่างสวยเลยครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ขึ้นมา เยอะนะครับดูนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะเนี่ย ดูท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะ มีเมฆมากนะครับผมนะเมฆค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้า เป็นตอนกลางคืนนี่ก็ จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยทุกคนก็จะสวยเหมือนกันนะครับผมก็จะสวยในแบบ กรุงเทพในยามราตรีนะครับผม ว้าวดู เรามองแบบ โอ้โหมันวันนี้มาวันนี้มันคลีนจริงๆทุกคนดู แบบมองเห็นตึกได้อย่างชัดเจนทุกคนไม่มีฝุ่นเลยทุกคน แต่ก็อาจจะมีแหละแต่เรามองไม่เห็นนะ แบบมันอยู่ในค่าแบบ ที่แบบปกติปกติเลยทุกคนแบบ ไม่เป็นแบบอันตรายต่อผู้คนนะทุกคนนะ นี่ครับ คือมันแบบแจ่มมาก นะซึ่งมันแตกต่างกับช่วง หน้าแล้งอะทุกคนนะที่แบบ เมื่อ ช่วงที่มันแบบฝุ่นเยอะๆโอ้โห ช่วงนั้นนึกว่าหมอกนะครับผม นี่ครับ แจ่มแจ่มมาก สวยครับ ตึกที่เรามองเห็นแบบเด่นๆเลยคือตึก King Power มหานครนะครับ เป็นตึกที่เป็นสัญลักษณ์ให้กับ แบบ ในเรื่องแบบ เมืองหลวงแบบที่แบบเมืองที่ทันสมัยอะทุกคนนะก็ตึกนี้ก็จะขึ้น มาแบบโชว์เลยนะครับผมที่ถ้าแบบว่าค้นหานะ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติครับผม ที่จริงคนไทยเองก็มาเดินห้างเยอะนะไอคอนสยามนี่ก็มาเดินเยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งศูนย์ยังยกให้ไอคอนสยามเป็นห้างอันดับหนึ่ง ในประเทศไทยนะครับผม เอาจริง คือไม่มีห้างไหนสู้ได้เลยทุกคนทั้งเรื่องความหรูหราแบบติด กับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเคทุกคนดูมุมนี้สวยมาก เดี๋ยวเราไปส่องดูข้างล่าง ทุกคนช่วงหน้าฝนในน้ำมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มี ผักตก ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องมุมเมืองมุมตึกนี่สวยในวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศดี ไม่ค่อยมีฝุ่น
สวย
ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาตลอดทุกคนนะเข้ามาแบบ ออกมาจุดนี้นะจุดชมวิวชั้น 7ห้างไอคอนสยามนะ มาทุกคนเรามาดูมุมนี้ครับ นะครับมุมนี้ก็ เราจะมองเห็น ตึกแถวแถวเยาวราชนะครับผม นั่นข้างหน้านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สีพระยานะครับผมท่าเรือสีพระยา นะครับตรงไปก็จะเป็นย่านสีลมสาทรนะครับ สวยดีวันนี้สวยมากเลย ตั้งแต่ขึ้นมาชั้นที่7ในวันนี้ศูนย์ว่าเป็นวันที่แบบ อากาศดีมากๆไม่ค่อยมีฝุ่น แต่ ช่วงก่อนเนี่ยคือแบบ เรามองระยะประมาณสัก1 กิโลนี่ก็แบบแทบไม่เห็นตึกแล้วนะ ครับมุมนี้ก็เป็นมุม สะพานตากสินนะครับผม นะครับ ก็จะมีเรือแล่นตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรือ รับส่ง ลูกค้าจาก โรงแรมนะครับหรือว่าเรือ รับนักท่องเที่ยวจาก ท่าเรือสาทรนะครับผมก็ เดินเรือตลอดนะครับผมเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะจริง นี่ครับอยากให้ดูภาพบรรยากาศนะครับผมนักท่องเที่ยว มาเรื่อยๆไม่ขาดสาย นะครับผมส่วนนี้ทุกคน ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นแท่งไฟทุกคนแท่งไฟ เรืองแสง สีสันสวยงามเลยครับผมแต่เรายังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่มืดนะครับผมนะต้องรอ ถ้าเป็นช่วงนี้นะต้องประมาณสัก 6:30 นนะครับผมกำลังดีนะ เป็นช่วงหน้าฝนนี่มันค่อนข้างที่จะ กลางวันนี่คือแบบยาวนานมากนะครับผม นี่ครับเป็นแท่งไฟ ใครที่แบบชอบถ่ายรูปนะครับผมนะตอนกลางวันนี้ก็แบบถ่ายกับกระจกนะที่จริงมันเป็นแบบ กระจก สะท้อนแสงนะครับผม ก็มีผู้คนมาถ่ายรูปเยอะนะ โอ้ทุกคนวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงนะเนี่ย นะครับหลั่งไหลกันเข้ามาแบบไม่ขาดสายจริงๆนะครับผมตอนนี้เวลา6 โมงแล้วนะครับ เห็นแล้วก็ดีใจนะครับผมเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะ <laughs> มันจะได้ดูแบบไม่เงียบเหงานะครับผม ส่วนสังเกตนะคือนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ก็เยอะเหมือนกันทุกคนแต่ว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาที่เป็นทัวร์อาจจะลดลงแบบเยอะมากๆเลยแหละนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบมาเป็นครอบครัวมาแบบส่วนตัวเป็นแบบวัยรุ่นอย่างนั้นอ่ะเขาก็มานะเอาจริงๆอ่ะ มีแต่ที่แบบเป็นทัวร์เนี่ยที่เขาไม่ค่อยมากันละนะครับผม แต่ว่านักท่องเที่ยวยุโรปก็เขาก็มาอยู่นะเขาก็มาเพิ่มนะคือแบบ เปอร์เซ็นต์ที่แบบ มาเยอะกว่าปกตินะครับผม ก็ถือว่ามาทดแทนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เขาแบบ ไม่มาทุกคน นี่ครับหลั่งไหลกันมา คลิปนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายไปจนถึงช่วงค่ำๆนะช่วงค่ำก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ มาเดี๋ยวพาทุกคนมาดูตรงแท่งไฟ คือแท่งไฟนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ต้องมีคนมาทำความสะอาดตลอดนะครับผมทุกวันนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาชอบมาถ่ายรูปนะครับแบบนี้ มันก็จะเลอะคราบนิดนึงนะแต่เอาจริงๆเขาก็ทำความสะอาดตลอดนั่นแหละทุกคน แต่ตอนที่นี้ผู้คนเขาก็ไม่มาทำแล้วเนาะ <laughs> นะครับผมจุดนั้นทุกคนข้างหน้านะครับผมมันจะเป็นแบบ จุดที่แบบนั่งดริงนั่งดื่มนะครับผม เราไม่สามารถที่จะ ไป เข้าไปถ่ายได้นะแต่ถ้าเป็นลูกค้าเข้าไปถ่ายได้ถ้าเข้าไปเป็นลูกค้าเขา โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ